นักร้องทุกคนครับทั้งหล่อและก็ทั้งสวยน่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับ ครับเห็นแล้วก็ชื่นชมนะครับอันนี้คือผลผลิตของ คุณครูและก็ผู้ปกครองนะครับทุกๆคนนะครับที่ส่งเสริมและก็สนับสนุนให้ หนูๆน้องๆเด็กนักเรียนทุกคนได้เข้าประกวดในวันนี้นะครับ รู้ตัวหรือเปล่าครับ วันนี้หล่อนะครับหล่อมากๆเลยนะครับนักเรียนหญิงนักร้องหญิงก็หล่อก็สวยกันทุกๆคนเลยนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีแล้วก็วันอาทิตย์นี้ก็อย่าลืมไปเชียร์ติดตามชมน้อง คิวนะครับด้วยนะวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเย็นที่ช่องวันนะครับ ครับในช่วงนี้นะครับก็คงจะ ประกาศผลนะครับรางวัลนะครับก็จะเริ่ม จากลำดับรองชนะเลิศอันดับที่ 4 ก่อนนะครับลำดับนี้เชิญนะครับท่านสทนวรัตน์อยู่พิรมนะครับได้มอบถ้วยรางวัลเงินรางวัลพร้อมเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าประกวดด้วยครับเรียนเชิญครับ ครับถ้าหากว่านะครับมา ประกาศผล9มา1 9นะครับแล้วก็เตรียมรับนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะเป็นความโชคดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่น้องๆทุกคนจะได้จดจำไว้ว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีแจ้งเกิดสำหรับ ผู้เข้าประกวดนะครับ ผลการประกวดการร้องเพลงไทยลูกกรุงรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ได้แก่ เด็กหญิงธนวรรณอ้องามเชิญครับ น้องร้องเพราะมากๆครับน่ารักมากครับ เสียงออดอ้อนนะครับ นี่คือ น่ารักมากๆอ่ะถ่ายภาพด้วยนะครับช่างภาพถ่ายภาพด้วย เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณครับท่านสทนวรัตน์อยู่พิรมนะครับอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผอ.ศิริวัลปักศรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีได้มอบรางวัลให้กับผู้เข้าประกวดด้วยครับขอกราบเรียนเชิญครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ เด็กหญิงณัชชาคานงามเชิญครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ น้องน่ารักมากๆเลยครับ ถ่ายภาพเก็บภาพไว้นะครับ ต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่ เด็กหญิงบุญญาดารัตนานนท์ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เก่งมากๆเลยครับ เจอกันตั้งแต่ปี 51 นะครับตั้งแต่ยังพูดไม่ชัดเจนนะครับจนกระทั่งได้รับรางวัลนะครับ ครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณครับครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านดร.นวเรศน้อยพานิชรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีได้มอบรางวัลให้กับผู้เข้าประกวด ยังเหลือ2คนเท่านั้นครับออกมายืนบน คนละ1ก้าวครับ เราก็จะประกาศนะครับว่า ทั้งสองคนนะครับใครจะได้รับรางวัลชนะเลิศอ้าวจับมือกันไว้ครับ จับเกี่ยวก้อยกันไว้ครับมาเชียร์มาชมกันถ้าหากว่าเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศก่อนนะครับถ้าหากว่าประกาศรางวัลชนะเลิศนะครับ รางวัลต่อไปก็คงจะเป็นรองชนะเลิศอันดับ1นะครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงปันทิตายูไทย ขอแสดงความยินดีด้วยครับอาเชิญครับ ครับ มอบเกียรติบัตรด้วยนะครับสำหรับเงินรางวัลก็ไปเซ็นใบสำคัญรับเงิน จากเจ้าหน้าที่ของเรานะครับคนสวยที่อยู่ด้านหลังนะครับ ครับ ต่อไปก็คงจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับที่หนึ่งนะครับก็คงจะเป็นเด็กชาย สุธิวัฒน์ ยนต์ปลัดยศนะครับ วันอาทิตย์ในวันอาทิตย์นี้ในวันอาทิตย์ที่ 5นะครับอย่าลืมไปเชียร์ให้กำลังแรงใจน้องเขาด้วยนะครับ ช่องวันเวลา 6 โมงเย็นนะครับก็เชียร์ติดตามรับชมนะครับ ครับคนนี้ก็คงจะถ่ายเสร็จร่วมกันถ่ายภาพครับ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับทุกๆท่านนะครับได้ร่วมถ่ายภาพด้วยครับเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกชุดแรกถ่ายกันถ่ายท่านก่อนนะครับแล้วก็ชุดต่อไปก็เรียนเชิญท่านคณะกรรมการด้วยเชิญครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ คุณพ่อคุณแม่คุณครูผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับได้ส่งบุตรหลาน เข้าประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุงในรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับในนามเทศบาลเมืองราชบุรี นำโดยท่านศักดิ์ชัยพิสารผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ใจถึงพึ่งได้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับช่วยขยับอีกนิดหนึ่งครับพอดีถ่ายวิดีโอไว้ด้านหลังครับช่วยขยับนิดหนึ่งครับสำหรับบทบาทครับนิดหนึ่งนะครับ เชิญครับขยับมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับขยับมาอีกนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นการให้กำลังแรงใจนะครับ วันนี้ก็ได้รับรางวัลกัน เบียดกันเข้ามาเชิญครับ วันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้ปกครองนะครับ น้องนักเรียนทุกคนก็ มีความสุขโดยทั่วหน้ากันนะครับ ในนามเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ท่านคณะกรรมการที่ตัดสินนะครับด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม และโปร่งใสนะครับและก็ขอแสดงความยินดีกับนักร้องผู้เข้าประกวดทุกๆคนเลยนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับต่อไปก็คงจะเป็นศิลปินในอนาคตข้างหน้านะครับนั้นก็จดจำชื่อไว้ให้ดีนะครับ นี่คือผลผลิตของคุณครูผู้ปกครองทุกท่านทุกคนนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับสำหรับผู้เข้าประกวดอย่าลืมไปเซ็นเขียนชื่อนะครับในสำเนา บัตรนะครับด้วยนะครับใบสำคัญรับเงินด้วยนะครับ รับรางวัลด้วยในวันนี้นะครับ ครับในนามเทศบาลเมืองราชบุรีนำโดยท่านศักดิ์ชัยพิสารพลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีท่านดร.นวเรศน้อยพานิชรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีท่านผอ.ศิริวัลปักศรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีท่านสท.นวรัตน์อยู่พิรมนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการที่ตัดสิน ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและโปร่งใส ขอขอบคุณคุณครู ผู้ปกครองนักร้องนักเรียนทุกๆคนนะครับที่ได้ ส่งบุตรหลานของท่านนะครับได้มาประกวดร้องเพลงในวันนี้นะครับก็ ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนจงเดินทางกลับบ้าน ด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืม นะครับก็อย่าลืมมา ชมการประกวดร้องเพลงไทยลูกกรุงในรุ่นอายุไม่เกิน 25 ปีนะครับ 25 ปีในรอบชิงชนะเลิศนะครับ และก็ในรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 10 รุ่นอายุไม่เกิน 60 ปี นะครับวันที่ 11 รุ่นอายุ 61 ปีขึ้นไปนะครับในวันนี้ก็นะครับขอกุศลผลบุญที่สรรสร้างโปรดนำทางให้ใจสว่างใส ขอความดีคงอยู่เคียงคู่ใจทุกก้าวไปเพียรทำแต่ความดี ขอกุศลผลบุญจงบังเกิดสิ่งประเสริฐเลิศล้ำแต่ความดี ขอกุศลผลบุญจงร่ำรวยคุณงามและความดีบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคนเทอญนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโชคดีมีชัยรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังกันทุกคนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ